วิธีการนับการหายใจ ควรนับในขณะที่พัก เด็กไม่ร้องไห้ ให้เปิดเสื้อให้เห็นบริเวณหน้าอกและท้อง สังเกตการหายใจเข้าอกจะยกขึ้น และการหายใจออกอกจะยุบลง นับเป็นการหายใจหนึ่งครั้ง นับจนครบหนึ่งนาที จะได้เป็นจำนวนครั้งต่อนาทีค่ะ วิธีสังเกตว่าเด็กหายใจเร็ว จะพิจารณาแบ่งตามช่วงของอายุค่ะ อายุที่ต่ำกว่า สอง เดือนหายใจมากกว่า หกสิบ ครั้งต่อนาที อายุ สองถึงสิบสอง เดือนหายใจมากกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาที อายุ หนึ่งถึงห้า ปีมากกว่า สี่สิบ ครั้งต่อนาที อายุ ห้าถึงสิบสอง ปีมากกว่า สามสิบ ครั้งต่อนาที และอายุมากกว่า สิบสอง ปีหายใจมากกว่า ยี่สิบสี่ ครั้งต่อนาทีค่ะ การสังเกตว่าเด็กหายใจเหนื่อย เด็กจะมีการใช้แรงในการหายใจมากขึ้น เช่นมีปีกจมูกบาน หรืออกยกมากกว่าปกติ หรือมีการใช้หน้าท้องช่วยในการหายใจ หากมีอาการดังกล่าว ควรได้รับการปรึกษาและพบแพทย์ทันที กรณีอยู่ในความดูแลของ Home Isolation ให้ถ่ายคลิปการหายใจเพื่อส่งรายงานทีมแพทย์ค่ะ